โอเค สวัสดีชาวแก๊งครับ <coughs> วันนี้นะครับเราก็จะมา เรียนเขียนแบบกันต่อนะครับ งานคราวที่แล้วนะครับที่ครูสั่งให้ไปทำเนี่ย บอกตรงเลยว่าปลื้มนะครับนักเรียนทำส่งมาแบบดีกว่าที่คาดคิดนะครับในภาวะที่ เราก็กำลัง เผชิญกับภาวะโควิดแล้วก็ เรื่องของการติดต่อสื่อสารกันนะครับแต่นักเรียนทำออกมาได้ดีมากกว่าที่คิดนะครับก็ทำให้ครูรู้แล้วล่ะว่าเราจะ จัดการเรียนการสอนกันยังไงต่อไปนะครับอ่ะ เข้าเรื่องเลยนะครับ งานสำหรับวันนี้นะครับนะคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราสร้างเราแบ่งเส้นนะครับเราแบ่งเส้นกึ่งกลางเนี่ยนะครับนะด้วยวงเวียนนะครับแป๊บนึงนะ ไม่รู้ว่างานเก่าหายไปไหนละงั้นไม่เป็นไร ดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้งานคราวนี้นะครับเราจะมาแบ่ง คราวที่แล้วเราแบ่งเส้นเนาะนะครับคราวนี้เราจะแบ่งมุมนักเรียนเห็นมุมไหมครับ มุมอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือมุมนะครับครูเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ แบ่งมุมคืออะไรนะครับแบ่งมุมคือ ถ้าเรามีมุมฉากอันนี้คือมุมฉากเนาะ ครึ่งหนึ่งของมุมฉาก คือเท่าไหร่ ก็ต้องถามก่อนว่ามุมฉากมันคือเท่าไหร่นะครับมุมฉากก็คือ90องศาถูกป่ะ ถ้าครึ่งหนึ่งก็45ก็จบเลยนะครับแต่เจ้ามุมนี้นักเรียนรู้ไหมว่ามันเท่าไหร่ ใช่ไหมเราไม่รู้แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า ให้แบ่งครึ่งกึ่งกลางสำหรับเจ้ามุมนี้จะทำยังไง นี่จะทำยังไงวิธีการ ถ้าเป็นหลักคณิตศาสตร์นักเรียนก็ต้องหา ตัวเลขของมุมก่อน ถ้านักเรียนรู้ว่าตัวเลขของมุมคือ30ใช่ไหมครับนะนักเรียนก็สามารถแบ่งได้ก็คือ15แต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้ล่ะนักเรียนจะทำไงนะครับนี่คือโจทย์ของวันนี้นะครับเราสามารถเคลียร์มันได้นะครับด้วยวงเวียนของเรานะครับอ่ะ จากประสบการณ์ที่สอนไปคราวที่แล้วนะครับครูพยายามทำเป็นช่องช่องช่องแบบนี้นะครับเรามันเสียเวลามากนะครับ แต่ว่านักเรียนสามารถทำเป็นช่องช่องช่องแบบนี้กลับมาให้ครูได้นะครับเพราะว่าครูเนี่ยได้มอบใบงานนี้ไปทางไลน์แล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ครูพิสูจน์ได้ว่า ครูไม่ต้องทำแบบนี้แต่ครูจะทำให้ดูเลยทีเดียวแล้วนักเรียนไปแกะเป็นทีละช่องเอาโอเคใช่ไหมครับนะเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงอีกรอบหนึ่งครูจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะดูก่อนนะครับงั้นมาดูกันเลยนะครับครูจะพูดวิธีทำคร่าวๆเนาะ โจทย์เขาให้มุมมาให้รูปที่มีมุมมาแบบนี้นะครับนะว่ามีมุมแบบนี้จงแบ่งครึ่งมุมนะครับเรามีมุมเนี่ยนะครับข้อที่1เรามีมุมโดยที่เราไม่ทราบองศานะครับนะว่าองศาเท่าไหร่นะครับวิธีการนะครับนะให้เรากางวงเวียนระยะ AB นะครับระยะ AB แบบนี้นะครับนะแล้วก็ เขียน ส่วนโค้งนะครับนะเราเรียกว่าเส้นโค้งเนี่ยนะครับส่วนโค้งเนี่ยของวงกลมเนี่ยนะครับไปตัดแขนของมุม มันมีชื่อเรียกนะครับนะในวิชาคณิตศาสตร์อันนี้เราเรียกแขนนะครับแขนของมุม นะ อันนี้คือมุมเนาะก็มีแขนของมุมแขนบนกับแขนล่างนะครับให้เราลากกลางวงเวียน AB นะครับและตัด สร้างส่วนโค้งนะครับไปตัดแขนของมุมได้จุด B และจุด C เห็นไหมครับนะจะมีจุด B และจุด C นะครับขั้นตอนต่อไป นะครับบอกว่า ให้กลางวงเวียนระยะเดิมเนี่ยแหละระยะ AB เนี่ยแหละนะครับนะ แล้ว สร้างเส้นโค้งโดยใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่อกี้เราใช้ตรงนี้ ใช้เจ้าตรงนี้นะครับนะเป็นจุดศูนย์กลางแล้วเราตีเส้นโค้ง B เส้นโค้ง C ตัดตรงนี้ถูกไหมพอตัดเสร็จปุ๊บคราวนี้ใช้อันเดิมเนี่ยแหละย้ายนะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ สร้างเส้นโค้งตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็ย้ายมาตรงนี้สร้างเส้นตรงนี้ตัดกันที่จุด D แล้วสุดท้ายก็คือลากเส้นจาก A เข้าหา D โอเคป่ะ ฟังดูก็มั่วๆเสียเวลาลุยเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ <coughs> นักเรียนครับนักเรียนไม่เข้าใจนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเราไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงแม้เราอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะยืนยันว่าเราจะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราลงมือทำนะครับแล้วเราไม่เข้าใจ เราถามเลยนะครับนะถ้าอยู่ในห้องเรียนด้วยกันเราถามเลยได้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ห่างกันใช่ไหมเราจะถามยังไงล่ะนักเรียนก็ติ้งหน่องไลน์มาหาครูนะครับแล้วก็ถามนะครับว่าตรงนี้เป็นยังไงทำไมมันไม่เหมือนของครูเลย วงเวียนหนูมีปัญหาวงเวียนผมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมาคุยกันนะครับนะอ่ะโอเคครูสร้างโจทย์ก่อน เดี๋ยวครูจะทำรูปเดียวนะครับครูจะทำรูปเดียวแต่นักเรียนต้องไปซอยรูปให้ครูนะครับนะครูจะทำรูปเดียวนะโอเค ครูสร้างมุมขึ้นมามั่วๆหนึ่งอัน นะครับ ดูนะครับไม่เปิด ครูไม่ได้เปิด ฉากปรับมุมเพื่อกำหนดมุมใดๆสร้างมุมขึ้นมามั่วๆหนึ่งอันนะครับ กำหนดให้จุดนี้นะครับ ชื่อจุด A นะครับ มองเห็นเปล่า อาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะวนไปวนมาเพราะว่าครูต้องดูเช็คกล้องอะไรไปด้วยนะครับนะจุด A อุ้ยดินสอหักนะครับนะ ลืมใส่แว่น <laughs> โอเค พอได้มุมแล้วเนี่ย <coughs> เจ้าตัวนี้แหละคือตัวปัญหาของเราเดี๋ยวครูใส่สัญลักษณ์มุมนิดนึง นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ เจ้าตัวนี้แหละคือตัวปัญหาของเราเราไม่รู้ว่าเจ้ามุมเนี้ยมันเท่าไหร่ถูกไหมนะครับแต่เขาให้เราแบ่งนะครับ วิธีการนะครับนี่ตรงนี้นะครับวิธีการก็คือบอกว่าให้เรากาง วงเวียนนะครับกางวงเวียนนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับนะกางวงเวียนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมก็กางขึ้นมาให้มันเหมาะสมนะครับนะวิธีการใช้วงเวียนเนี่ยข้อควรระวังก็คือว่า เวลาเรากำหนดจุดเจ้าจุดศูนย์กลางของวงเวียนไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้จุดนั้นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจิ้มไปเลยครับ จิ้มให้มันเป็นรูรูเดียวกึกหนึ่งแต่อย่าให้ทะลุถึงไม้นะครับนะพอเราจิ้มไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็วาด ฟาดวงเวียนวาดวงเวียนแบบนี้สร้างส่วนโค้งเห็นไหมครับเหมือนที่หนังสือบอกเลยนะครับที่ผมทำชีตบอกเลยนะครับว่าตัดจุด B และจุด C นะครับนะพอเสร็จปุ๊บตัดจุด B และจุด C ทำต่อเนื่องไปเลยนะครับล็อกวงเวียนไม่ปรับองศาเลยนะนักเรียนดูนะครับครูไม่ได้ปรับองศาเลยนะครับใช้จุด B เป็น center นะครับ แล้วก็ สะบัดวงเวียนอีกครั้งหนึ่งสร้างส่วนโค้งอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แล้วย้ายนะครับจากจุด B มาที่จุด C นะครับนะใช้จุด C เป็น center นะครับ แล้วก็สร้างส่วนโค้งขึ้นมาอีกจุดหนึ่งจุดที่ได้คือจุดนี้ครับ เราก็จะลากเส้นระหว่างเจ้าจุด A กับจุดที่ได้ล่าสุดเนี่ยนะครับ แบบนี้ มุมตัวนี้จะถูกแบ่งครึ่งโดยทันทีนะครับนะมุมตรงนี้จะถูกแบ่งครึ่งโดยทันทีเลยเห็นไหมครับนี่นะครับนะ พอดีครูไม่มีไม้บรรทัดองศานะครับที่จะวัดเพื่อพิสูจน์นะครับนะไว้โอกาสหน้านะครับไว้โอกาสหน้าอ่ะเดี๋ยวดูอีกมันจะไม่ชัดเนาะนะครับพอไม่มีวัตถุมันจะไม่ชัดนะครับนะตรงนี้นะครับนะมาตรงนี้นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวดูอีกรูปหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูอีกรูปหนึ่งขอพื้นที่ว่างๆแล้วกันนะครับ เอาแบบไหนบ้างดีเอาแบบไหนดีเนาะ เอาใหม่นะครับคราวนี้ครูลากแบบนี้เลย ปั๊บ กว้างๆเลยมุมกว้างๆเลยปั๊บแบบนี้เลยโอเคป่ะนะครับกว้างกว่าเดิมนะครับ คราวนี้ เอาแล้ว เจอของเล่น แต่แน่ นี่นะครับไม้บรรทัดวัดมุมนะครับนะ เราลองมาวัดมุมกันดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับเราจะพิสูจน์ว่ามันใช้ได้ไหมเจ้าสูตรนี้นะครับ ครูจะลากเส้นให้มันยาวมาหน่อย ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ทาบ นะครับ ทาบนะครับ ปึ๊บ0กับ180ให้มันตรงกันประมาณว่า80องศานะครับประมาณว่ามุมเนี้ยมัน80องศานะครับนะถ้าเรา จะแบ่งครึ่งด้วยคณิตศาสตร์ก็คือ40ก็คือจุดนี้นะครับอันนี้เราเล็งไว้ก่อนนะจุดนี้คือเราจุดที่เราคิดว่ามันจะกลางๆเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเราเช็คได้80 40อยู่ตรงนี้โอเคแต่คราวนี้เราจะใช้ วงเวียนของเรานะครับใช้วงเวียนของเราโอเคกางแขนวงเวียนเลยนะครับนะผมใช้เท่าเดิมเลยนะครับนะตัดนะครับปั๊บ ส่วนโค้งนะครับปั๊บนะครับ แล้วผมก็ย้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ย้ายเจ้าตัวนี้มาฝั่งนี้ โอเคแล้วผมก็จะลากนะครับ จะลากเส้น นี่นะครับนักเรียนจำได้ไหมครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราวัดไว้ใช่ไหมครับที่เราแต้มไว้ตอนแรกนะครับและจุดนี้คือจุดที่เราทำไมครับ ใช้วงเวียนสร้างขึ้นมาจุดนี้คือเราจุดที่เราใช้วงเวียนสร้างขึ้นมาเป็นไงครับแปลว่าเราพิสูจน์ได้นะครับว่าวิธีการนี้ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ใช้วิธีการวัดแบบนี้มันจะชัวร์กว่าการวัดด้วยการคำนวณคณิตศาสตร์ด้วยซ้ำไปเพราะว่าลักษณะเมื่อกี้นะครับการที่เราใช้เจ้าบรรทัดวัดมุมเนี่ยนะครับความ error การเอียงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับนะอ่ะ กระบวนการขั้นตอนวิธีการมีเท่านี้นะครับคราวนี้นะครับ มอบหมายงานคือให้นักเรียนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วไปทำแผ่นนี้ขึ้นมานะครับไปทำแผ่นนี้ขึ้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับนักเรียนทำได้ แผ่นนี้นะครับจุดที่ครูจะตรวจเยอะๆเลยก็คืออะไรครับเรื่องกระบวนการวิธีการแบ่งมุมถูกต้องไหมนะครับแล้วงานจะสวยงานจะดีนะครับอยู่ที่นี่ครับตัวหนังสือและความสะอาด อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนนะครับนะอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับหัวลูกศรนะครับหัวลูกศรนะครับแบบนี้ผมเห็นงานละนะครับก็ คือเป็นทุกรุ่นที่มีปัญหาเรื่องหัวลูกศรวิธีการนะครับผมถามนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำหัวลูกศร สมมุติว่านะครับ สมมุติว่า ผมจะทำหัวลูกศรสัมผัสกับส่วนโค้งตรงนี้ กับส่วนโค้งเจ้าส่วนโค้งตัวนี้นะครับนะโอเคนะครับวิธีการนะครับผมก็จะลากนะครับลากเส้นมาก่อนเส้นเบาๆนะครับไปสัมผัสส่วนโค้งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับแล้วผมจะ เขียนเส้นที่มันตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากกับเจ้าเส้นแขนเนี่ยนะครับ เส้นหางดีกว่านะครับเส้นหางของหัวลูกศรเนี่ยหางยาวๆเนี่ยนะครับผมจะลากเส้นตั้งฉากนะครับ แล้วผมก็จะลากเข้าไปหาจุดหัวลูกศรแบบนี้ นี่นะครับแล้วผมจะมาเติมนะครับ หางลูกศรที่หลัง ที่เป็นเส้นจริง เห็นไหมครับเท่านี้นักเรียนก็จะได้หัวลูกศรแต่ประเด็นคือมันทำไมครับมันใหญ่นะครับมันใหญ่นะ มันใหญ่นักเรียนต้องฝึกนะครับต้องฝึกนะครับลดขนาดฐาน ตรงนี้ออกนะครับลดบีบให้มันเล็กลงนะครับแล้วนักเรียนได้ลูกศรที่เล็กลงนะครับอันนี้มันดูในกล้องด้วยล่ะมันก็เลยดูใหญ่นะครับนะถ้าเกิดดูของจริงมันก็จะ ดูดีกว่านี้นะครับผมก็ต้องเข้าข้างตัวเองแหละนะผมเป็นคนเขียนนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ทำไมครับถมดำมันซะ นะครับนะ ถมดำทำดำเนี่ยนะครับให้นักเรียนเนี่ยมาทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับทำขั้นตอนสุดท้ายของงานเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทำแล้วเรา เอา อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยถูผ่านไปผ่านมามันเนี่ยมันก็จะสกปรกได้นะครับอ่ะ วิธีการมีแค่นี้นะครับนะ ขั้นตอนการทำงานผมส่งชีตไปให้ในไลน์แล้วนะครับนะเป็นไฟล์ภาพและไฟล์ PDF นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนลองทำมานะครับลองทำมาผมคิดว่านะครับนักเรียนทำได้นะครับทำได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงนะครับนะอธิบายสดแล้วก็นักเรียนดูคลิปตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้สวัสดีครับ